สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Royal Thai Army สถานการณ์ในตอนนี้ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาได้ปะทุขึ้นอย่างรุนแรง จนกลายเป็นการสู้รบเต็มรูปแบบไม่ใช่เพียงการปะทะเล็กน้อยเหมือนที่ผ่านมา แต่เป็นการรบที่มีทั้งทหารราบรถถังรถเกราะจรวดหลายลำกล้อง และการสนับสนุนทางอากาศครบทุกมิติ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันอย่างละเอียดถึงลักษณะขององค์การรุกราน อาวุธที่ใช้โดยทั้งสองฝ่ายและความหมายต่อกองทัพไทยของเรา การสู้รบเริ่มต้นขึ้นใกล้บริเวณปราสาทพระวิหารและช่องตะโก ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทมายาวนานกองทัพกัมพูชาเริ่มโจมตีด้วยการยิงปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้อง BM-21 กราด ถล่มแนวชายแดนของไทยและหมู่บ้านในพื้นที่ จรวดชนิดนี้สามารถยิงได้หลายสิบนัดภายในไม่กี่วินาทีทำให้เกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง จากนั้นทหารราบของกัมพูชาใช้รถรบทหารราบ BMP-3 ซึ่งผลิตจากรัสเซียเพื่อบุกสนับสนุนแนวหน้าอย่างต่อเนื่อง ฝ่ายไทยตอบสนองอย่างรวดเร็วกองทัพบกไทยได้ระดมกำลังรถถังหลักกว่า 400 คันและรถเกราะลำเลียงพลกว่า 1,200 คันซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการป้องกันและเคลื่อนที่อย่างคล่องตัว นอกจากนี้ไทยยังมีปืนใหญ่กว่า 2,600 กระบอกทำให้สามารถยิงโต้กลับและทำลายฐานยิงของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ การปะทะด้วยปืนใหญ่ของทั้งสองฝ่ายจึงเกิดขึ้นอย่างรุนแรงและต่อเนื่อง โดยต่างฝ่ายต่างพยายามยึดจุดยุทธศาสตร์และที่สูงตามแนวชายแดน ทางด้านอากาศไทยมีความได้เปรียบอย่างชัดเจน กัมพูชาไม่มีเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัย มีเพียงเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินลำเลียง ในขณะที่กองทัพอากาศไทยมีเครื่องบินรบกว่า 100 ลำทั้ง F-16 Fighting Falcon และ JAS-39 Gripen จากสวีเดนซึ่งสามารถบินลาดตระเวนและโจมตีได้ทั่วแนวชายแดน มีรายงานว่า F-16 ของไทยได้ใช้โจมตีเป้าหมายบางแห่งของกัมพูชาแล้ว การครองน่านฟ้าทำให้ไทยสามารถสอดแนม รวบรวมข่าวกรองและคุ้มครองทหารภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาวุธหลักของกัมพูชายังคงเป็นระบบจรวดและปืนใหญ่ โดยเฉพาะ BM-21 กราดที่สามารถยิงได้รวดเร็วแต่ความแม่นยำไม่สูงนัก มีข่าวลือว่ากัมพูชาอาจได้รับระบบจรวดหลายลำกล้องรุ่นใหม่จากจีน PHL-03 ซึ่งมีพิสัยไกลถึง 150 กิโลเมตร แต่รัฐบาลกัมพูชาได้ปฏิเสธว่าไม่ได้ใช้อาวุธชนิดนี้ในปฏิบัติการปัจจุบัน ฝ่ายไทยใช้การตอบโต้ด้วยความแม่นยำสูง โดยอาศัยข้อมูลจากโดรนและเรดาร์เพื่อตรวจหาจุดยิงของศัตรู จากนั้นใช้ปืนใหญ่และอากาศยานเข้าโจมตีทำลายฐานยิงและคลังเก็บกระสุนของฝ่ายตรงข้าม การรบในรูปแบบนี้เน้นความแม่นยำและลดความเสียหายต่อพลเรือนให้มากที่สุด เมื่อเปรียบเทียบศักยภาพโดยรวมไทยยังคงเหนือกว่าชัดเจนกองทัพบกไทยมีทหารประจำการราว 245,000 นายขณะที่กัมพูชามีประมาณ 120,000 นายงบประมาณทางทหารของไทยมากกว่ากัมพูชาหลายเท่าทำให้สามารถพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์และสนับสนุนการรบได้ต่อเนื่อง กลยุทธ์ของกัมพูชาดูเหมือนจะใช้วิธี ช็อกและก่อกวน โดยการยิงจรวดใส่พื้นที่พลเรือนและรุกข้ามแดนหอลายจุดพร้อมกัน เพื่อบีบให้ไทยต้องกระจายกำลังป้องกัน ซึ่งทำให้ประชาชนหลายพันคนในพื้นที่ชายแดนต้องอพยพออกจากบ้าน กองทัพไทยจึงต้องรับมือด้วยความระมัดระวัง ทั้งปกป้องอธิปไตยและหลีกเลี่ยงความสูญเสียที่ไม่จำเป็น แม้ว่าสถานการณ์จะตึงเครียดแต่ทั้งสองประเทศยังคงพยายามควบคุมไม่ให้ลุกลามเป็นสงครามเต็มรูปแบบ การสู้รบส่วนใหญ่จำกัดอยู่ในพื้นที่ประมาณ 6 จุดตามแนวชายแดนยาวกว่า 800 กิโลเมตร ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน โดยเฉพาะมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียน ได้เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงและหันกลับมาพูดคุยกันบนโต๊ะเจรจา อย่างไรก็ตามความเสี่ยงขององค์การขยายวงยังคงมีอยู่ หากกัมพูชาใช้อาวุธระยะไกลหรือไทยตัดสินใจโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนกัมพูชา ความขัดแย้งอาจบานปลายได้อย่างรวดเร็ว ขณะนี้มีประชาชนจำนวนมากต้องอพยพและมีผู้บาดเจ็บจากการยิงปืนใหญ่หลายพื้นที่ ในเชิงยุทธศาสตร์ไทยมีศักยภาพเหนือกว่าชัดเจนทั้งกำลังพลที่มีระเบียบวินัยอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัยการสนับสนุนทางอากาศและระบบข่าวกรองที่แข็งแกร่งสิ่งสำคัญคือไทยต้องใช้พลังอย่างมีสติและแม่นยำเพื่อรักษาอธิปไตยปกป้องประชาชนและไม่ให้สถานการณ์ลุกลามเกินควบคุม สงครามครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการปะทะชายแดนธรรมดา แต่มันสะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงของสมดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศต่างๆเร่งเสริมสร้างศักยภาพทางทหาร และโลกกำลังจับตาดูว่าไทยจะจัดการสถานการณ์นี้อย่างไร เพื่อพิสูจน์ว่าเราสามารถปกป้องผืนแผ่นดินของเราได้อย่างมีเกียรติและมีวินัย และนี่คือภาพรวมสถานการณ์ล่าสุดระหว่างไทยและกัมพูชา ติดตามข่าวสารและการวิเคราะห์เชิงลึกได้ที่ช่อง Royal Thai Army ขอบคุณที่รับชมครับ